อ้าเจ้านาย ฉันอยู่ที่ไหนนะเหมียวเกิดอะไรขึ้นอ่ะเหมียวก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมียว เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าเรากำลังจะขึ้นไปนะอ่ะขึ้นไปไหนอะเจ้านาย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเหมียวยังไงดีล่ะเนี่ย เออดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในลิฟต์ที่เป็นลิฟต์ขนส่งอะไรสักอย่างนะเจ้านาย นั่นสิเหมียวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย เออ เหมียวเหมียวไม่รู้เหมือนกัน ว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะเจ้านายดูเหมือนว่ามันจะหยุดเคลื่อนที่แล้วนะเหมียว แสงอะไรอ่ะเจ้านายนั่นมันคนตายไม่นะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox กับด่าน The Maze Runner วงกตมฤตยูนั่นเองโอ้โหฟังชื่อก็น่ากลัวสยิวกิ้วแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เป็นตัวละครหนึ่งที่อยู่ใน หนังเรื่องนี้นั่นเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆพอรู้เรื่องย่อนะคะมันก็คือสิ่งที่เราถูกส่งมาในลิฟต์ขนส่งอันนี้แล้วก็มาโผล่ที่นี่ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นั่นเองตอนนี้เข้าไปสำรวจดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงใช่แล้วแหละแม่สาวน้อย เธอคิดถูกแล้วเธอถูกส่งมาเพื่อให้ออกไปสำรวจในเขาวงกตมฤตยูนั่น เออหยอยเธอรู้เรื่องนี้หรือเปล่าใช่ฉันเพิ่งถูกส่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองแหละไปกันเถอะ midori ตอนนี้นะคะซีก็ขอสำรวจโดยรอบก่อนละกันว่าที่นี่มันมีอะไรบ้าง ในทุ่งสีเขียวแห่งนี้นะคะรู้สึกว่าจะเป็นการตั้งแคมป์กันในที่แห่งนี้ เออเจ้านายที่นี่มันดูน่ากลัวจังเลยนะเนี่ยมันมีแต่วงกตอันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ยโอ้เจ้านายนี่มันสมบัติ แต่เราไม่มีกุญแจอย่าบอกนะว่าเราจะต้องไปหากุญแจในเขาวงกตอันนั้น น่าจะใช่เหมียวเอายังไงดีคะเนี่ยตอนนี้นะคะเวลาก็ใกล้จะมืดแล้วเขาวงกตแห่งนี้นะคะมันจะเปิดทุกๆเช้าให้เราได้เข้าไปสำรวจกันเจ้านายจะเข้าไปสำรวจเหรอใช่แล้วล่ะเหมียวและประตูเขาวงกตมันจะปิดเมื่อราตรีกาลมาเยือนเราจะรีบวิ่งออกมาให้ทันไม่งั้นเราจะต้องสีมองเทงตายแง่แก เออเจ้านาย ร้อนออกไปจากตรงนี้กันเถอะ ได้เวลาแล้วสินะเหมียว ทางเดียวที่เราจะออกไปจากที่นี่ได้นั่นก็คือต้องเข้าไปเอา อะไรสักอย่างที่อยู่ในเขาวงกตนั่น เราก็จะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ เหมียวเป็นกำลังใจให้เจ้านายนะ ว่าแต่ตอนนี้ประตูมันเปิดหรือยังล่ะ ตอนนี้นะคะเราก็สำรวจโดยรอบก่อนละกันเหมียวเดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนหอคอยนี่ละกันนะ เออเป็นดีๆนะ ตอนนี้นะคะแรดูไร้ผู้คนเหลือเกินซีขอขึ้นไปสำรวจบนหอคอยนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วยังไงค่อยว่ากันต่อแล้วกันนะเหมียวสั่ง อ่ะเจ้านายที่นี่มัน มันมีแต่กำแพงจริงๆด้วยนะเนี่ยถูกต้องแล้วล่ะเหมียวจะออกยังไงดีล่ะเนี่ยดูสิแสงลอดผ่าน ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นจริงๆนะเนี่ย โอ้โหนั่นคือเบื้องหน้าที่เราจะต้องไปเผชิญใช่ไหมคะเนี่ย เออ แค่ดูก็กลัวแล้ว ทำไมมันถึงมีช่องว่างแค่ตรงกลางตรงนี้ล่ะ เออเหมียวฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาไงต่อดีเจ้านาย เรากระโดดลงไปกันเถอะ เออจะกระโดดเลยเหรอใช่แล้วเหรอเหมียวพร้อมหรือยังอึ๊บ อึ๊บ ยาฮูไปกันเลยดีกว่าเหมียว ได้เวลาแล้วแหละตอนนี้ถ้ำก็ใกล้จะเปิดแล้วสว่างแล้วนะคะตอนนี้ ไปกันเลยยาฮูตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้านะคะ โอ้โหเจ้านายตื่นไวจังอืมเพื่องานนี้เลยเหรอเหมียว <laughs> อ่าอย่าทำเสียงงั้นสิเจ้านายเหมียวกลัวไปกันดีกว่าค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าถ้ำแล้วนะคะวันนี้จะไปสำรวจกับหยอยซังกัน เออฉันมารอเธอตั้งแต่ตีสามไปกันเถอะ midori เธอเข้าไปก่อนเลยนะฉันกลัว เออเจ้านาย รู้สึกว่าหยอยซังจะตามหลังเรามานะ ใช่แล้วล่ะเหมียว หยอยนำไปเลยเออ midori นำไปก่อนสิตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในถ้ำเรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าจะมืดตื้อๆเลยนะเนี่ยโอ้โหตอนนี้นะคะ ก็ปีนขึ้นไปเลย เกมนี้นะคะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า งงมากเลยกับเขาวงกตเจ้านายนั่นมันตุ่มอะไร อยากรู้ไหมเหมียวถ้าอยากรู้เราจะต้องลงไปกดมันพร้อมหรือยัง จะดีเหรอ ไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่เลยนะเนี่ย เหมียว เราจะต้องเอาตัวรอดจากที่นี่นะ บางทีมันอาจจะเป็นปุ่มลับพอไปกดมันปุ๊บ อาจจะวับไปที่ที่เรามาก็ได้นะ อ่ะ ลองดูก็ได้ตอนนี้ยังไม่มืดนะคะ เอาแล้ว เราต้องรีบสำรวจตั้งแต่ตอนนี้เหมียวโอ้ เจ้านายประตูปิดยังไงเนี่ยยังไงโอ้โหโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้แม่เจ้าอ้าวตกไปแล้วเจ้านายโอ้ยังไงดียังไงยังไงเฮ้ยประตูมันปิดยังไงเราเหมียวเออเออทำไงทำไงทำไงเจ้านายเจ้านายหาเออ เหมียวว่าแล้วเจ้านายต้องไม่รอด เกิดใหม่แล้วกันนะโอเคค่ะหลังจากที่ตายไปเมื่อกี้ จากเขาวงกตอมฤตาลัยอันนั้นนะคะเหมียวเรามาว่ายน้ำกันเถอะมันใช่เวลาไหมเจ้านายนั่นไงเพื่อนกำลังไปแล้วมาเร็ว midori ได้เวลาออกไปสำรวจถ้ำมรกตนี่แล้วเขาวงกตนี้มันจะเป็นเขาวงกตที่มรณะเราต้องรีบนะก่อนที่ฟ้าจะมืด ไม่งั้นน่ะสีม่วงได้ไงแกโอ้โหตอนนี้นะคะพรรคพวกเรามาเพียบเลยไปกันเลยพวกเราต้องสำรวจแผนที่ในที่แห่งนี้นะเพื่อออกไปเขียนแผนที่ให้คนข้างหลังอ่ะได้มาดูเออพูดอะไรงงๆเนี่ย ไม่ต้องงงหรอก midori กระโดดตามมาเลยอึ๊บเออฉันตกลงไปแล้วเออเหอตกลงไปแล้วนะคะ เจ้านายเอายังไงอึ๊บอืมเราไม่ตกนะคะตอนนี้ตอนนี้อยู่ตรงติ่งตรงนี้เฮ้อเออโอ้โหมีคนกระโดดมาแล้วอึ๊บ เออขอบใจที่ส่งฉันเออช่วยฉันด้วยฉันจะขึ้นไป โอ้โหตอนนี้นะคะเราก็ทำประโยชน์ให้กับเพื่อนฝูงนั่นก็คือการ ให้เขาเหยียบหัวเราเราก็จะเหยียบหัวเขาแล้วค่ะอึ๊บหืมเออเธอเหยียบหัวฉันทำไมเนี่ยฉันจะขึ้นไปยังไงล่ะ เออเธอก็วิ่งเร็วแล้วกระโดดขึ้นมาสิเออทำไมเธอไม่ให้เพื่อนฉันเหยียบหัวเธอล่ะ เออได้ข่าวว่าเมื่อกี้เธอก็เพิ่งเหยียบหัวฉันขึ้นมาเองนะ เออฉันก็อยากจะให้เพื่อนฉันขึ้นมาด้วยนี่เออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เออฉันไม่ไหวแล้วแหละเพื่อนจ๋าไปก่อนเลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหดูเหมือนคนนั้นจะขึ้นมาไม่ได้นะคะ แล้วที่นี่ที่ไหนกันล่ะเหมียวโอ้โหเจ้านายนี่มันลาวาอมฤตอะไรโอ้โห รู้สึกจะเป็นลาวานะคะแล้วตอนนี้เพื่อนของเรายังไง เอ๊ะเจ้านายลองมองดีๆสิเหมียวว่ามันมีช่องที่สามารถลอดไปได้นะ เออเหมียวตาดีจริงๆเลยโอ้โหแล้วยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะรอเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อนเพื่อนจ๋าฉันมาช่วยแล้ว เธอกระโดดขึ้นมาให้ได้นะต้องพยายามเพราะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นฮึบเออดูคนนั้นสิ ขนาดเขาเป็นผู้ชายนะเขายังขึ้นมาแบบเธอไม่ได้เลย โอเคค่ะตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าเพื่อนจะขึ้นมาได้แล้วใช่แล้วแหละเพื่อนเราพยายามมากเลยนะเข้ามาสิเพื่อนไม่ต้องกลัว เออฉันเกือบเอาตัวไม่รอดเอาแล้วค่ะตอนนี้จะยังไงต่อไป นั่นน่ะเธอเห็นไหมล่ะมันจะมีช่องเล็กๆต้องกระโดดไปฉันจะกระโดดไปก่อนโอ้โหรู้สึกจะเป็นปริศนาลับเจ้านายกระโดดไปเลยอึ๊บ เจ้านายระวังอ้า เอ๊ะเจ้านายรู้สึกว่าจะโดนแค่ปลายเท้าเองนะราวาเมื่อกี้โอ้โหและดูมีพลังมากนะคะโอเคเอาใหม่แล้วกันไปเลยเมียวซัง โอ้โหตอนนี้เจ้านายดูเหมือนจะมีเพื่อนเยอะกว่าเดิมนะใช่แล้วแหละหลังจากเมื่อกี้ที่เราซีมองเทงตังแงแกเออไม่รู้จะยังไงต่อไปนะเจ้านาย ไปกันดีกว่าอ้าวนั่นมันหยอยนี่นะหยอยตามมาแล้วเออไม่น่าใช่หยอยนะเจ้านาย หยอยอะไรทำไมตัวเป็นอย่างนั้นไปดีกว่านะคะโอ้โหตอนนี้ เหล่านักสำรวจนะคะก็ได้เข้ามาในเขาวงกตแห่งนี้เรียบร้อยแล้วดูเหมือนมันจะเป็น เขาวงกตที่ซับซ้อนมากเลยทีเดียวมาทางนี้มาทางนี้เร็ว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 พวกเราเจอทางออกแล้วโอ้โหตอนนี้ยังไงยังไงเออเจ้านายตามเขาไปเถอะนะเร็วๆก่อนที่เขาจะสลายหายโตไป เอาละค่ะตอนนี้ต้องวิ่งตามให้ทันนะคะเพราะถ้ามาคนเดียวเนี่ยรับรองหลงแน่นอนค่ะ เออเจ้านายเขาหายไปแล้วนะเนี่ยโอ้นั่นไงนั่นไงแสงม่วงๆโอเคค่ะหูยนี่มันชุมนุมอะไรกันเนี่ย เอาละพวกเราตอนนี้ ก็ใกล้เวลาแล้วนะที่มันจะออกมา เพราะฉะนั้นเราต้องรวมกลุ่มกันไว้นะ ใช่แล้วแหละไม่งั้นน่ะจะซีมองเทงนะเว้ยเฮ้ยเออฉันมาแล้ว อ่ะเจ้านายนั่นมันหย่อยใช่ไหมน่าจะใช่นะเหมียวซังตอนนี้ยังไม่มืดนะคะเราจะต้องรอให้แสงสว่างหมดไปก่อน อ้าวเร็วๆสิมารวมตัวกันไว้วางแผนกันไว้นะเดี๋ยวเธอจะไปทางทิศใต้ฉันจะไปทางทิศเหนือเธอไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วแล้วเหมียวซังไปทางไหน เหมียวซังอยากไปทางไหนก็ไปได้เลย เออ เหมียวไม่ขอไปเหมียวขออยู่ตรงนี้นะเจ้านาย ไม่ได้หรอกเหมียวซังเราเป็นนักสำรวจเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันสำรวจเขาวงกตแห่งนี้ ใช่แล้วแหละถ้าเจอกุญแจก็รีบเอามาให้เรานะ เราจะเอาไปเปิดหีบสมบัติโอ้ทำไมฉันต้องให้เธอด้วยล่ะฉันให้เจ้านายเธอดีกว่านะ เออนั่นนะสิทำไมเธอพูดเห็นแก่ตัวอย่างนั้นล่ะกุญแจมันเป็นของส่วนรวมนะเฟ้ยเออ ได้เวลาแล้วสินะที่เราจะต้องออกไปผจญภัยกันใช่แล้วแหละแว่นดำพร้อมหรือยังล่ะตอนนี้ แสงสว่างใกล้หมดลงไปแล้วล่ะ พร้อมหรือยังเพื่อนฝูงพร้อมแล้วก็เตรียมตัวนับถอยหลังกันเลยสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองเออยังไม่มืดนี่หว่าตอนนี้นะคะเราก็ได้แต่รอเวลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกรู้อะไรหรือเปล่าวะรู้อะไรเหรอ ตอนนี้ยังไม่มืดเลยอะรู้เปล่าเออแล้วแกมาพูดเพื่ออะไรเนี่ย เออฉันไม่มีอะไรจะพูดอะฉันไม่อยากให้พวกแกเครียดฉันก็เลยอยากจะมาชวนคุยเท่านั้นเองเอาได้เวลาแล้วนักสำรวจไปออกผจญภัยกันเลยโอ้โหตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยนั่นมันอะไรเจ้านายเออเหมียวเห็นเหมียวเห็นเห็นอะไรไม่ชัดเลยเหมียวเข้าไปดูใหม่สิโอ้ยอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น โอ้โหตายแล้วนะคะไม่เป็นไรเพื่อนรวมกันเราอยู่แยกกันเราสีมองเฮงโอ้โหนั่นมันแมงมุมยักษ์เฮ้ยรวมกันไว้ดิเอ้ยจะไปไหนอะ โอ้มันตามมาแล้วเจ้านายเพื่อนเราสลายหายต่อยไปหมดแล้วหนีแล้วเออไม่ทันสินะ หลังจากที่เราได้เข้าไปสำรวจคราวนั้น เราตายไปกี่ครั้งเราไม่ได้นับ แต่เราก็เกิดใหม่ทุกครั้ง แล้วครั้งนี้ล่ะ midori เธอจะไปอีกไหม ก็ก็คงต้องไปตอนนี้ระหว่างรอเรามาทำการต่อสู้กันดีกว่าโอ้โห และแล้วนะคะหลังจากที่ตายในเขาวงกตอันเมื่อกี้นี้ก็ต้องออกมารอเวลานอกถ้ำนั่นเองซึ่งในเกมนี้เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมให้เราทำด้วยนะคะนั่นก็คือการต่อสู้เพื่อชิงความเป็นหนึ่งนั่นเองใช่แล้วมาสู้กับพี่ไหมจ๊ะน้องสาวสู้กับพี่รับรองพี่จะให้น้องชนะเออตามมาสิ โอเคค่ะหลังจากที่เราได้ไปดูเขาต่อสู้กันเราก็จะมาเข้าถ้ำอีกฝั่งหนึ่งถ้ำอะไรเหรอเจ้านายนี่มันเขาวงกตอืมนั่นแหละเหมียวตอนนี้เขาวงกตได้เปิดออกแล้วไปกันเลยดีกว่า ปะเหมียวรออะไรล่ะ เหมียวอยากดูประตูตอนเปิดสวยงามจริงๆเลยดูอะไรเหมียวเธอหันหลังอยู่โอเคค่ะตอนนี้เราเข้าไปในเขาวงกตกันเลยดีกว่าไปเลย โหตอนนี้นะคะเพื่อนเราก็ได้นำสลายหายต่อยไปเรียบร้อยแล้วเหมียวเราจะเอาไงกันดีเนี่ย เหมียวว่าเรารีบไปก่อนที่ประตูจะปิดดีกว่าเอ้ยเหมียวฉันลืมของขอกลับไปเอาแป๊บเจ้านายเจ้านายจะเอาของอะไรตอนนี้เฮ้ยออกไปทำไมล่ะรีบเข้าไปดิไม่งั้นเวลาจะหมดนะเฟ้ยเออเออโอเคโอเคโอเคตามไปเลยดีกว่าค่ะโอ้โหตอนนี้นะคะ ก็ตามเหล่าผู้กล้าไปเลยดีกว่าโอ้โหมืดตืบอะไรอย่างนี้เนี่ยเจ้านายเวลามันเดินไวนะตอนนี้รู้สึกได้เลยว่ามันใกล้มืดแล้วระวังด้วยล่ะเจ้านายตามเขาให้ทันไม่งั้นจะหลงนะ โอเคค่ะตอนนี้เหมียวจะยังไงดีล่ะเนี่ย ตามมาสิอย่ามัวแต่พูดมากไม่งั้นจะหายตัวไป ใครหายตัวเหรอเจ้านาย ก็พวกเราไง เอานั่นมันหยอย หยอยเอง midori เธออย่าไปทางนั้นเซเดี๋ยวก็หลงหรอก และดูเหมือนว่าตอนนี้ เราจะหลงเรียบร้อยแล้วนะเหมียว ก็บอกแล้วให้ตามไงเจ้านายอะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย โอ้โห ตอนนี้แต่แต่เราหลงมาตรงนี้ มันน่าจะมีอะไรพิเศษนะ โอ้โห นี่มัน ช่องแคบมะละกา หรือช่องแคบมะละกอ เออ ไม่รู้ช่องแคบอะไร แต่เดินไปเถอะเจ้านาย โอ้โห ตอนนี้นะคะ มาอยู่ส่วนไหนของเขาวงกตก็ไม่รู้ อุ้ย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 ขวามือเมื่อกี้ค่ะ เหมือนเห็นอะไรสักอย่าง โอ้ เจ้านาย รู้สึกว่ามันจะเป็นช่องเล็กๆ ที่มีแสงวาบๆนะ เข้าไปเลย เข้าไปเลย เอาละค่ะ ตอนนี้ขอเข้าไปก่อนแล้วกัน อึ๊บ เข้าไปจะตายไหมเนาะจะตายไหม ค่อยๆกระดึบเข้าไปสิเจ้านาย กลัวมันเป็นกับดักนะคะ ตอนนี้โอ้โห มันน่าจะต้องมีอะไรแน่นอนเลย ยังไงดีเหมียว เจ้านาย ไปลองตรงนั้นดูสิอุ๊ยประตูปิดแล้ว โอ้ยยังไงล่ะเนี่ย ยังไงยังไงเหมียวหู นี่มัน นี่มัน เพชร โหเจ้านายอึ๊บ อะอะเด อะเจ้านายดูเหมือนว่า เมื่อกี้จะเห็นเพชรแล้วแล้วยังไงแล้วแล้ววาวาบอะไรตรงนี้ ไม่รู้สิเหมียว แต่ตอนนี้ขึ้นไปดูอีกรอบดีกว่าอึ๊บ เออเจ้านายรู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ที่ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะ โอ้แม่เจ้ากระบังตั้งโดนั่นมันนั่นมันสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนอะไรละเหมียว แมงมุมยักษ์ โอ้ เจ้านายมันเรืองแสงด้วย เหมียวว่าเจ้านายลงไป fight กับมันเลยดีฝ่า โอ้โหเหมียวดูคนนั้นสิ จะให้ลงไปเหรอ ดูคนนั้น ดูคนนั้นเขาต่อสู้ เออเขาซีมองเทงแล้วใช่ไหม ใช่แล้วเหรอเหมียว โอ้โหดูเหมือนแมงมุมมันจะห่อได้ด้วยนะโอ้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 ตายตายตายเฮ้ยมันตามมาปะวะเอ้ยโอ้ยมันตามมาเจ้านาย หนีไม่ทันแล้วสินะ เออ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะ แชร์กันเยอะๆนะเหมียวอยากให้เพื่อนๆของเพื่อนๆมาสนุกด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบแบบนี้ก็เล่นตามได้ตามลิงก์ล่างที่ซีทิ้งไว้ให้เลยนะคะ ลาไปก่อนละบ๊ายบาย เออ เจ้านายดูเหมือนว่าเจ้านายจะเหาะได้นะ ดูสิลอยได้ด้วย